สวัสดีครับร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมมาให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองถึงหน้าบ้านของลูกค้านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาสูงนะครับสามารถส่งรูปรถนะครับมาตีราคาซื้อขายได้เลยนะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับผมทางร้านเรานะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายครบชัดเจนหมดเลยนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูคลิปวิดีโอรถกันนะว่าวันนี้ผมได้รถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน Mac มอไซค์นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้า Yamaha Fino 115i นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผมเลขไมล์รถเนี่ยใช้งานน้อยไปมากๆนะครับวิ่งไปได้เพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้นเองเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวเลยนะครับกุญแจ book service มีมาให้ครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพตัวรถเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถเอาไว้ให้แฟนได้ใช้งานนะครับสภาพตัวรถที่แบบสวยๆงามๆนะครับแล้วก็ผู้หญิงขี่ใช้งานง่ายๆนะผมก็แนะนำเป็นเจ้า Yamaha Fino คันนี้เลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับสภาพตัวรถเนี่ยภายนอกคือเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชุดสีอะไรต่างๆถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับส่วนบังโคลนด้านหน้าเนี่ยรอยขนแมวหรือว่ารอยถลอกอะไรอย่างเงี้ยมีมาให้เห็นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผมส่วนไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปทรง ไฟหน้าแบบหลอดขั้ว H4 นะครับเป็นขั้วเดียวกับพวกรถยนต์นะครับแสงสว่างอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างจะสว่างเลยนะครับส่วนตัวด้านหน้าเองเนี่ยเขาจะได้ระบบเบรกที่มาเป็นในเรื่องของจานเบรกดิสเบรกนะครับเป็นล้อลวดขอบ 14 นะครับผมส่วนชุดสีด้านหน้านะครับก็ตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับชุดสีค่อนข้างจะสีหวานๆนะครับดูสวยงามนะครับผมนี่ก็ตามที่เห็นแบบนี้นะครับคราวนี้นะครับผมมาดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับชุดสีด้านข้างนะครับก็จะมีในเรื่องของรอยนิดหน่อยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ชุดสีด้านหลังโดยภาพรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับมีสติกเกอร์อะไรแปะอยู่ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็การบำรุงรักษาของรถรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นระบบระบายความร้อนที่เป็นตัวพัดลมนะครับผมแล้วก็ท่อรถคันนี้ยังเป็นท่อเดิมๆอยู่ยังไม่ได้มีการ ทำในเรื่องของเสียงท่อหรือว่าผ่าคอท่ออะไรมานะครับจับมือด้านหลังก็มีมาให้ครบนะครับผมนี่สีสันสวยงามนะครับด้านท้ายกรอบไฟเลี้ยวอะไรต่างๆก็มีครบนะครับไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะครับผมชุดสีฝั่งนี้โดยรวมก็ถือว่าสวยงามตามปกติเลยนะครับกรองอากาศนะครับระบบชุดข้างอะไรต่างๆของรถคันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงโช้คอัพนะครับก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับถ้าเป็น Fino ตัวนี้เขาจะมีในเรื่องของ คันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับผมนี่ก็สามารถสตาร์ทเท้าได้ในกรณีที่ว่ารถแบตหมดหรืออะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับพวกคอนโซลกลางนะครับหมาย พวกสติกเกอร์คำเตือนอะไรต่างๆก็ยังมีติดมาครบอยู่นะครับคอนโซลกลางก็สภาพดูสวยงามตามปกติเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับกุญแจรถจะมีมาให้ด้วยกัน2ดอกนะครับเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา1ตัวนะครับแล้วก็เป็นกุญแจที่เหมือนเป็นตัวรีโมทมาให้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับนี่กุญแจรีโมทนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นระบบการขโมยนะครับแต่จะเป็นกุญแจที่สำหรับในการเรียกหารถนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว เกจน้ำมันของเขานะครับผมจะเป็นเกจแบบแยกนะครับผมเลขไมล์รถเนี่ยคันนี้เพิ่งจะใช้งานไปได้เพียงแค่ 5,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเจ้าของซื้อมาค่อนข้างจะจอดซะส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนในเรื่องของเบาะรถคันนี้เนี่ยยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะครับตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับเนื้อผ้าอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับผมขนาด U-Box นะครับก็เรียกได้ว่าแค่ใส่เอกสารอะไรอย่างนี้ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าจะไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับพวกบล็อกหัวเทียนไขควงยังมีมาให้อยู่นะครับส่วนการเติมน้ำมันเนี่ยก็รองรับไปถึง E20 เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นระบบหัวฉีดนั่นเองนะครับผม Book Service นะครับคู่มือการใช้งานมีมาให้เราครบด้วยกันทั้งหมด2เล่มนะครับผมคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวรถเขาเนี่ยจะเป็นระบบ หัวฉีดนะครับในการสตาร์ทเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะทำได้แบบสตาร์ทได้ง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของเดินเบาอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับผมสังเกตที่ไฟหน้านะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เสียงเครื่องอะไรต่างๆนะครับเดินเบาก็คือเงียบปกติเลยนะครับแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับไฟด้านหน้าเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเขาจะเป็นขั้วเหมือนกับรถยนต์นะครับเป็นขั้ว H4 อะไรแบบนี้นะครับผมไฟก็ค่อนข้างจะสว่างนะไฟสูงไฟต่ำสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับด้านนี้ยังติดอยู่นะครับผม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ฝั่งนี้ติดเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายนะครับ ลองกำเบรกดูนะครับไฟท้ายติดใช้งานได้ปกติเสียงท่อ อันนี้คือเสียงตอนเดินเบานะครับเดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องสักนิดนึง รถไม่มีควันสีขาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูจากตอนที่ผมบิดด้านบนบ้าง คันเร่งก็คือบิดตามมือปกติเลยนะครับผม ก็คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตอนต้นคลิปว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครกำลังหารถเอาไว้ให้ผู้หญิงได้ใช้งานนะครับได้ให้แฟนหรือว่าลูกหลานใช้งานอะไรเงี้ยขี่ง่ายๆนะครับผมค่อนข้างจะแนะนำเลยกับ Fino นะครับผมเพราะว่ารถเขาค่อนข้างจะเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานั่นเองนะครับขี่ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวระบบหัวฉีดด้วยนะครับผมก็คันนี้นะครับสภาพตัวรถโดยภาพรวมเนี่ยผมสรุปคะแนนอยู่ประมาณ 90% ละกันนะครับในเรื่องของชุดสีแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็คือเงียบปกติเลยชุดสีก็มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองกุญแจ book service มีมาให้ครบนะครับผม คันนี้นะครับเราขายราคาให้สุดพิเศษเลยนะครับซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเก็บงานนะครับพร้อมใช้งานเลยขายเพียงแค่ 24,900 บาทนะครับผมราคานี้นะครับก่อนที่เราส่งมอบรถให้กับลูกค้าเนี่ยเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันให้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับนานถึง 30 วันนะครับการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ 100% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยใครที่ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะครับทางร้านเราสามารถจัดส่งให้ได้นะครับพร้อมกับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้านั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนนะครับก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 มาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์ 080-558-0396 หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมนะครับมีให้ได้เลือกซื้อนะครับมากกว่า 90 คันเลยลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์หรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ www.mcmocyc.com นั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปดูรถคันอื่นๆของทางร้านเราได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับใครมีรถมอเตอร์ไซค์มือ2รุ่นไหนนะครับอยากจะขายรถนะครับก็สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายกันได้นะครับผ่าน ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยทางร้านเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมอ่ะก็ใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Fino 115i คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ